สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ อินดี้ ชาแนล นะครับ แล้วก็พบกับผมอีกเช่นเคย วันนี้อยู่กันกับเว็บ ข่าวนะครับ adiphy นะครับเป็นเว็บดูข่าวนั่นเองนะครับ คลิกละ 0.01 ยูโรนะครับหรือเป็นเงินนะฮะประมาณ30 สตางค์ต่อ 1 คลิกนะครับ1วันเนี่ยนะครับ มีให้ทั้งหมด 500 ข่าวนะครับก็ รวมแล้วก็จะเป็นทั้งหมด 5 ยูโรนั่นเอง 5 ยูโรอยู่ที่ 180 กว่าบาทนะครับราวๆ188 บาทนะฮะ ก็ครับสำหรับ 5 ยูโรนะครับก็วันหนึ่งเนี่ยได้แน่นอนครับ 5 ยูโรนะครับถ้าคลิกหมดเนี่ยวันนี้ก็มีวิธี ในการคลิกมาให้ดูให้มันรวดเร็วนะครับ โดยผมจะทำทั้งหมดเลย500 คลิกนะครับมาดูกันว่า กี่นาทีกันนะครับผมตั้งเวลาไว้ครึ่งชั่วโมงแล้วกันนะครับเอาครึ่งชั่วโมงเนี่ยให้เสร็จเลยนะฮะเอาให้ได้188 บาทนะครับในครึ่งชั่วโมงนั่นเองฮะ ทำงานนะครับพาร์ทไทม์นะครับทำงาน หารายได้เสริมนะครับครึ่งชั่วโมง188 บาทนะครับโดยการคลิกดูข่าวนั่นเองนะครับตอนนี้เนี่ยผมมีอยู่10 ดอลลาร์แล้วนะฮะก่อนอื่นนะครับสำหรับวันนี้นะฮะ ก็นะครับเวลาดาวน์โหลดก็ให้เพื่อนๆ ดาวน์โหลด ที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะฮะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูหน้าดาวน์โหลดนะครับแต่ต้องออกระบบก่อนนะครับ โอเคครับตอนนี้เพื่อนๆดาวน์โหลดมาเนี่ยเพื่อนๆจะเจอหน้าอย่างนี้นะฮะ ไม่สิครับตอนเพื่อนๆกดลิงก์มาใต้คลิปเนี่ยเพื่อนๆจะเจอหน้าแบบนี้เลยนะครับให้กดตรงนี้ครับจะเจอแบบนี้นะครับในมือถือก็ได้นะครับในมือถือก็ทำได้นะครับแต่ในคอมก็จะสะดวกกว่านะครับแต่ถ้ามือถือก็โอเคเหมือนกันนะครับถือว่าเป็นรายได้เสริมอีกช่องทางหนึ่งนะครับแต่หน้านี้นะครับให้กด sign in นะครับสีเขียวนะฮะ โอเคกดนะครับและรอนะฮะนะครับเขาจะให้ sign up นะครับ sign up คือการสมัครนะครับก็ใส่ไปเลยนะครับชื่อนะครับว่าชื่อของเรานั่นเองนะครับ อีเมลนะครับอีเมลเนี้ยก็ให้ใช้อีเมลที่เพื่อนๆใช้งานนะครับรวมถึงเอาเป็นอีเมลเดียวกับที่สมัคร PayPal ไว้ก็ได้นะครับ password ของเว็บนี้อะไรก็ใส่ไปทั้งคู่เลยนะให้เหมือนกันนะจากนั้นกด sign up นะครับเพื่อเป็นการสมัครนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยถอนทางช่องทาง PayPal นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย จะสมัคร PayPal ก่อนหรือว่าหลังก็ได้นะสมัคร PayPal หลังที่หลังก็ได้นะสำหรับคนที่ยังไม่ได้สมัครนะครับก็ค้นหาได้ครับว่าสมัคร PayPal นะครับดูวิธีก็ได้วิธีสมัคร PayPal ง่ายๆนะครับสมัครฟรีนะฮะ PayPal ก็เป็นธนาคารออนไลน์นะครับระหว่างประเทศเลยทีเดียวนะครับเขาก็จะส่งเงินมาทาง PayPal นะครับเราสามารถนำเงินที่อยู่ใน PayPal เนี่ยไปยังบัญชีธนาคารของเราได้นะฮะ โอเคผมจะเข้าเว็บ บัญชีของผมก่อนนะฮะ ครับก็จะขึ้นหน้าแบบนี้ครับวันหนึ่งเนี่ยตอนนี้มีให้500ข่าวนะครับ ก็อาจจะไม่แน่ไม่นอนนะครับเคยลงไปต่ำสุดเนี่ยวันละ25ข่าวนะครับตอนนี้สูงสุดอยู่ที่500ข่าวนะครับแต่ตอนนี้เขาเปิดให้500ตลอดนะครับตามที่ผมได้เช็คทาง ของแอดมินเขาเนี่ยเขาเปิดให้500อยู่นะครับซึ่งเป็นโอกาสอันดีมากนะครับ10วันก็ถอนเงินได้แล้วนะครับ เวลาถอนเงินนะครับให้มาที่คำว่าpayment proof นะฮะ payment proof กดเข้าไปดูนะครับ Payment proof เนี่ยนะครับ ขออธิบายนิดนึงก็คือเป็น รายการที่เคยถอนเงินไปแล้วนะครับนี่ครับสัปดาห์ที่แล้วนะครับก็มีคนถอนไปแล้วนะครับโอเคครับมาถึงการถอนเงินเนี่ยครับเมื่อกี้บอกผิดไปนิดนึงนะครับให้เข้ามาที่wallet นะครับ wallet โอเคครับ wallet ก็ได้เจอหน้านี้นั่นเองเนี่ยครับ พอเจอหน้านี้เนี่ย เราก็เขาจะบอกว่าเรามียอดเงินเท่าไหร่คลิกแล้วเท่าไหร่นะครับ ตรงคำว่าถอนเงินเนี่ยให้เพื่อนๆกดคำว่า withdraw ตรงนี้นะครับกดไปนะครับ แล้วก็กดโอเคนะครับในกรณีที่มันมี50ยูโรแล้วนะครับเขาบอกว่าถอนต่ำเนี่ย min เนี่ย minimum เนี่ยครับ50ยูโรนะครับถ้าไม่มีเนี่ยมันจะถอนไม่ได้นะครับถ้าไม่มีขั้นต่ำเนี่ยครับ ถอนไม่ได้นั่นเองนะครับ จะขึ้นแบบนี้นะถอนไม่ได้นะครับถ้ามีก็จะถอนได้เลย ถอนเนี่ย ใส่ อีเมล PayPal ตรงไหนเนี่ยครับให้มาที่นี่ครับ Account ครับผมนะกดเข้า Account ไปแล้วก็ใส่ข้อมูลของเราให้เรียบร้อยนะครับเช่น บัญชี อีเมลของทาง PayPal นะครับเพราะฉะนั้นรอให้ใกล้ๆ50ก่อนก็ได้ค่อยสมัคร PayPal ก็ได้เลยจะสมัครไว้เลยก็ได้ครับกดไปแล้วก็ไปลง ทะเบียน ไม่ใช่ลงทะเบียนนะครับเอาอีเมลของ PayPal เนี่ยไปใส่ในช่อง PayPal ให้เรียบร้อยเนี่ยครับต้องถอนเงินเนี่ยเวลาถอนเขาจะรันให้เองนะฮะ คลิกเข้ามาใน เขานะครับ ก็นะครับตรงนี้ครับ PayPal อีเมลครับด้านล่างสุดก็ใส่อีเมลที่เราได้ทำการสมัครกับ PayPal ไว้นะครับส่วนอื่นก็ใส่ปกตินะครับ ผมก็มาหน้าแรกอีกครั้งหนึ่งนะครับ วิธีสมัครวิธีถอนเงินก็มีแค่นี้นะครับ ครับมีกลุ่มสำหรับงานออนไลน์ให้นะครับสำหรับงานที่มันไม่ต้องลงทุนนะครับ ที่แบบว่า ง่ายๆนะครับใช้เวลาว่างให้นะเพื่อนๆสามารถเข้าไปได้ครับเราสามารถแชร์กันได้นะครับ โอเคนะฮะผมจะเริ่มกดนะกันนะครับเริ่มที่ เวลานะครับ 6:11 น.นะครับ โอเคผมจะเริ่มกดเลยนะครับ18 นาทีนะครับก็เวลากดเนี่ยให้เพื่อนๆลองกดเลยนะครับข่าวเนี่ยเรากดข่าวไหนก็ได้เยอะมากนะครับ เยอะอยู่นะครับข่าว นะครับจะ เริ่มกดนะครับ 6:18 น.นะครับข่าวเนี่ยกดข่าวไหนก็ได้ครับมันมีทุกข่าวนะครับเอาข่าวนี้แล้วกันนะครับ ไปกดไปนะครับ เมื่อเราเจอหน้าแบบนี้นะครับ อันอย่างเงี้ยนะครับถือว่าใช้ได้นะให้เราเจอแบบนี้นะครับจะมีเขียนว่าread full article แล้วตรงนี้เขียนเป็นเลขนับ15วินะครับอันนี้ถือว่าใช้ได้นะครับในกรณีหนึ่งที่เปิดแล้วเจอแบบว่า ให้ตรงกลางที่เขียนว่า I'm not robot เนี่ยฉันไม่ใช่ robot เนี่ยอันนั้นน่ะมันเราไม่ต้องเอาเนี่ยให้เอาแบบนี้นะครับ เมื่อเจอแบบนี้ถือว่าโอเคแล้วนะครับให้เราทำการคัดลอก URL ตรงนี้ครับ กดเนี่ย Ctrl C นะครับ Ctrl C ผมจะเปิดให้ดูนะฮะ Control นะครับ Control นะฮะ Control นะครับ บวกค้างเลยนะครับ บวกตัว C นะครับ เป็นการ Copy นะครับ เช่นเดียวกันนะครับ Control นะฮะ Control V นะครับ เป็นการวางนะครับ อีกอันหนึ่งนะครับ Control T นะครับ เป็นการเปิดแท็บใหม่ครับ สุดท้ายนะฮะ แท็บเนี่ย Ctrl C คือการวาง Copy นะครับ Ctrl V คือการวางนะครับ Ctrl T คือการเปิดแท็บใหม่ด้านบนนะครับ ตัว Ctrl Tab เนี่ยคือการเลื่อนแท็บนะครับเราไม่ต้องเอาเมาส์ไปคลิกนั่นเองนะครับ4ตัวย่อนี้นะครับ ก็สำคัญอยู่นะครับ Copy นะครับ โดยการใช้ Ctrl C นะครับ หรือจะคลิกขวา Copy ก็ได้เหมือนกันนะครับให้เราเอามือค้างไว้ที่ Ctrl เลยนะครับ Ctrl ด้านขวานะครับ Ctrl ด้านขวานะครับ Ctrl ด้านซ้ายก็ได้แต่สเต็ปผมจะใช้ Ctrl ด้านขวาจะไวกว่า กด Ctrl ค้างแล้วกด T ครับเป็นการเพิ่มแท็บใหม่มาแล้วกด Ctrl V วางครับ Enter ครับ Ctrl T Ctrl V Enter ครับ Ctrl T Ctrl V Enter Ctrl T Ctrl V Enter ครับเรื่อยๆครับแบบนี้เลยครับ รอบละสัก20แท็บนะครับ แล้วแต่เครื่องนะครับว่า เครื่องใครจะไหวเท่าไหร่นะครับโอเคพอก่อนนะฮะ นั้นนะครับแท็บเลยเนี่ยมันจะเป็นหน้าเดียวกันหมดเลยนะฮะ หลายคนถามว่ากดนะครับเปิดหลายๆแท็บได้ไหมนะครับเปิดหลายแท็บไม่ได้นะครับ เปิดหลายแท็บที่แบบว่าคลิกขวาแล้วก็เปิดไปอีกแท็บหนึ่งเขาจะไม่เล่นให้นะครับเขาจะไม่เล่นต้องทำแบบนี้นะครับโดยการ copy URL ไปนะครับ อันนี้ก็ขอบคุณน้องๆในเพจด้วยนะครับที่มาแชร์ความคิดเห็นนะครับแชร์วิธีทำเนี่ย เริ่มตั้งแต่ 6:18 นะครับ ให้เลื่อนมาที่อันแรกนะครับ อันแรกนะครับให้เอาเมาส์รองไว้ตรงนี้เลยนะฮะ Control ค้างครับกดแท็บนะครับคลิกอันนี้ก่อนControl Tab นะครับคลิกคลิกแท็บคลิกนะครับ เสียงดังนิดหน่อยเนี่ย ขออนุญาตปิดเสียงก่อนนะ คลิกไปเนี่ย เสียงเป็นเสียงของวิดีโอในคลิปนะ โอเคครับจากนั้นเนี่ยจะปิดทีละแท็บก็ได้นะครับแต่ผมขอปิดทีเดียวแล้วกันนะครับ ปิดไปเลยครับ ครับโอเคครับก็ ลืมกดอ่านต่อเนี่ยก็ผมก็ทำการเปิดมาใหม่นะครับโดยการปิดทีเดียวแล้วก็เปิดขึ้นมาใหม่นะครับแล้วก็ เปิดแท็บใหม่แบบนี้นะครับรอบนี้ก็หลายแท็บอยู่นะครับ20กว่าแท็บนะครับ เราสังเกตดูว่าเมื่อแท็บข้างบนเนี่ย ดาวน์โหลดโหลด เว็บเสร็จหมดแล้วเนี่ยก็ถือว่า ใช้ได้นะครับก็รออีกแป๊บหนึ่งนะครับให้ศูนย์เกือบทุกอันเนี่ย โอเคอันนี้ยังไม่ได้วางลิงก์นะฮะ และคีย์ย่อเนี่ยเปิดให้ดูอีกครั้งนะครับ Ctrl C ครับ Ctrl V Ctrl T แล้วก็ Ctrl Tab นะครับ โอเคครับเมื่อเวลามันได้แล้วก็มารอทางขวาสุดเนี่ยทางซ้ายสุดนะครับคลิกอันแรกก่อนนะครับ นี่นะครับให้ใช้ทางซ้ายก็ได้ Ctrl กับ Tab ที่อยู่ด้านซ้ายเนี่ยมันมีอยู่ที่เดียวอยู่แล้วนะกด Tab เนี่ยครับมารอตรงนี้ครับคลิกนะครับ นะครับ คลิกเลยนะครับคลิกแล้วไปเลยนะครับ จะมีแหลกบ้างนะครับเพราะว่าเปิดเยอะเนี่ย โอเคนะ คลิกเร็วจะไม่ค่อยโดน <laughs> โดนหมดทุกอันนะครับ โอเคครับจากนั้นกดปิดได้เลยครับปิดไปเลยนะครับปิดไปเลยครับ แล้วนะครับก็เปิดใหม่ครับขึ้นมาแบบนี้ หลายคนอยากดูว่า มันจะได้จริงหรือเปล่าเนี่ย ก็ได้นะฮะเดี๋ยวเรามาดูกัน นะครับตรงนี้ก็จะยุบไป50คลิกแล้วนะผมใช้เวลาแค่ นาที50คลิกเนี่ย51คลิกนะมาต่อเปลี่ยนข่าวก็ได้นะครับอันนี้ก็ได้นะครับ โอเคครับอย่างนี้ถือว่าใช้ได้ถ้าไม่มีสีขาวขึ้นมาใช้ได้ก๊อปเลยครับก๊อปนะครับเอามือซ้ายกับนิ้วชี้ซ้ายนิ้วโป้งซ้ายนะครับวางไว้ที่คีย์บอร์ดด้านซ้ายนะครับกดนิ้วใช้กด Ctrl นะครับ เอาโทษทีนะครับ ทางขวานะมือขวาเนี่ยให้นิ้วโป้งกด Ctrl ด้านขวาไว้นะครับนิ้วชี้เนี่ยเอาร้อยปุ่ม Enter เลยเนี่ย แล้วก็กดตัว T นะครับเอามือซ้ายนะครับกดตัว T นะครับนิ้วไหนก็ได้นะตามถนัดกด V นะครับ TV ทางด้านซ้ายเนี่ย Enter ครับรัวๆเลยครับ ให้เป็นจังหวะนะครับ TV Enter TV Enter ครับ ครับ อะไรก็ข้ามไปมาใส่ที่หลังนะครับ ข้ามหลายอันอยู่นะ โอเคครับมารออันแรกครับ โอเคครับเราก็รอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวให้มันโหลด เสร็จให้หมดก่อนนะโอเคถ้าหมดแล้วก็มารอที่อันแรกครับคลิกอันแรกก่อนนะครับ มือซ้ายนำมือซ้ายนะครับไปรอที่คีย์บอร์ดด้านซ้ายเลยนะครับ Control แล้วก็ Tab เนี่ยครับ Control Tab คลิกนะครับ Control Tab คลิก Control Tab คลิกนะครับ Control ในกดค้างเลยนะครับ แค่เราเอามือละจาก Tab เฉยๆเนี่ย ไวกว่าการดูทีละอันมากนะครับ อย่างนี้รอก่อนนะฮะ บางอันมันไม่โหลดนะฮะ แต่ก็ถือว่าโอเคอยู่เนี่ย จะเร็วกว่านี้ก็ได้นะครับคอมแรงๆก็ เร็วกว่านี้นะครับ แต่ปกติแล้วเวลาเปิดเยอะมันก็แหลกแบบนี้ทุกเครื่องนะฮะ เพราะเราเปิดเยอะ เคยเปิดสูงสุด50แท็บเนี่ยช้าไปเลยนะฮะเสร็จแล้วนะไม่ต้องรอนะครับคลิกแล้วมันขึ้นว่า playing แบบนี้ปิดได้เลยครับได้เลยไม่ต้องรอนะฮะ นะครับเสร็จแล้วเปิดเทปใหม่ขึ้นมาครับ โอเคผมขอเปิดเพลงฟังนิดนึงนะครับ มันน่าจะนานนะครับ โอเคครับวางนะครับ Ctrl V นะครับ Enter นะฮะ Ctrl ค้างไว้เลยนะครับเอาไว้ทางด้านขวาจะไวกว่านะครับ Ctrl T ด้านซ้ายครับ V ด้านซ้าย Enter ด้านขวา TV Enter ครับ TV Enter ครับกด Ctrl ค้างด้านขวานะครับข้างล่าง Enter ไว้นะครับจะง่ายกว่าด้านล่างนะครับหรือว่าใครจะทำแบบไหนก็ได้นะ อันนี้ก็ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงนะครับกดอย่างเดียวนะฮะอันนี้ ตอนไหนมันข้ามมาเราก็ตามมาแก้ ปล่อยมันก็ได้ครับไม่เป็นไรมารอแรกครับเสร็จพอดีนะครับคลิกเลยได้แล้วคลิกได้เลยครับ เสร็จแล้วปิดเหมือนเดิมครับ โอเค เปิดใหม่ครับ รัวๆครับยาวไปนะครับ คลิปนี้นะฮะไม่มีอะไรครับ เปิดเรื่อยๆนะครับ เปลี่ยนข่าวบ้างก็ได้นะครับสัก 50-100 คลิกก็เปลี่ยนข่าวบ้างก็ได้นะครับ แต่ยังไม่มีใคร เคยโดนแบนนะครับแต่แนะนำอยากให้เปลี่ยนข่าวบ้างนะครับ คงไม่มีใครมานั่งอ่านข่าวเดียวสัก500 ครั้งเลย เสียครับรอเนี่ย ขึ้นอยู่กับเน็ตด้วยนะครับเน็ตกับเครื่องนะสำคัญ การนี้คลิกไม่กี่ทีแล้วเนี่ยครับ18ใช่ไหมครับ18ครับ ยังไม่18 นาทีเลยนะ โอเคอันที่มันหมุนอยู่นี่น่าจะยังไม่เสร็จนะครับ รอแป๊บหนึ่งแล้วกันเนี่ย จะช้าก็ตอนที่เรามารอมันโหลดทุกอันเนี่ย มันก็จะมีเสียงอะไรมันจะน่ารำคาญอยู่เนี่ยเสียงของวิดีโอเนี่ย มันขึ้นทีเดียว30วิดีโอมันก็ดังอยู่เนี่ย ผมจะพยายามเบาไป กดนะครับ Control Tab คลิก Control Tab คลิก เดี๋ยวหมดอันนี้ผมจะเปลี่ยนข่าวนะครับ คลิกทีเดียวมันขึ้น playing แล้วไปเลยครับ ปิดได้เลยนะครับไม่ต้องรอให้มันขึ้นจ่ายนะขึ้นให้มันขึ้นจ่ายว่ากำลังจ่ายอย่างเงี้ยแล้วปิดได้เลยนะครับ ใครจะมาเสียเวลาปิดทีละอันก็ได้นะครับ แต่ผมว่าปิดไปเลยดีกว่าทีเดียวเนี่ยแล้วเราก็เปิดใหม่จะเร็วกว่านะครับ เมื่อมั่นใจว่าแน่ใจว่าคลิกโดนแล้วก็แท็บไปได้เลยครับ โอเคจากนั้นปิดนะครับ เปิดต่อนะฮะ แต่ผมจะเปลี่ยนข่าวนะครับแล้วก็มาดูกันว่าจาก500คลิกเนี่ย ตอนนี้มันก็เกือบ18นาทีเราคลิกไปได้เท่าไหร่แล้วนะครับ คลิกไปได้145คลิกแล้วนะครับ นะครับ20นาทีคลิกไป145โอเคน่าจะทันอยู่เนี่ย อันนี้ครึ่งชั่วโมงไม่น่าจะทันนะแต่ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะฮะชั่วโมงหนึ่ง180 บาท โอเคเปลี่ยนข่าวบ้างเอาข่าวนี้ ผมจะกดให้มันเจอข่าวที่มันเป็น จะมีส่วนมากเป็นอย่างนี้หมดนะครับโอเคก๊อปเลยครับ Ctrl T นะครับเปิดแท็บ Ctrl V วางครับ ผมว่าผมจะตัดวิดีโอดีกว่านะครับ จะได้ไม่อยากให้มันเกิน 20 นาทีเยอะนะครับ เอาสัก 20 นาทีต้นๆพอแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะขอตัดวิดีโอไว้ช่วงนึงนะครับ ก็จะให้เสร็จนะครับ ให้เสร็จเลยนะครับ ตอนที่มันใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ จะได้ ไม่เสียเวลานะครับ คลิปมันจะได้ไม่ยาวเกินไป โอเคครับ ก็คลิกเพลินไปหน่อยนะครับ ลืมดูว่าเขา reset ข่าวให้นะครับ ก็ปกติแล้วเขาจะ reset นะครับ ตอน 24 นาฬิกาหรือเปล่าเนี่ย โอเคนะ บางครั้งเนี่ย ผมก็สังเกตว่ามีบางวันเนี่ยที่ผมคลิกไปเนี่ยหมดตอนช่วงบ่ายแล้วตอนเย็นมันก็ reset มาให้ใหม่นะครับ แต่ตอนนี้นะครับ ก็ reset เข้ามาให้ใหม่นะครับนะครับ เป็น ช่วงเมื่อกี้น่าจะประมาณ reset ผมไม่แน่ใจว่า reset ตอนไหน เพราะว่าผมกด มาเยอะเหมือนกันนะครับไอ้ข่าวเก่าเนี่ยผมน่าจะเหลืออยู่100กว่าๆนะครับ แล้วมันก็ reset นะฮะ เดี๋ยวขอปิดเพลงแป๊บนึง มันน่าจะ reset ตอนประมาณ 1 ทุ่มแล้วกันนะไม่น่าจะถึง1 ทุ่มนะประมาณ6 โมง 6 โมงสัก50นะครับ 6:50นะครับ ก็นะครับคลิกไปตอนแรกมันมีอยู่10 ดอลลาร์นะครับ10 ยูโรนะครับ ตอนนี้มี15แล้วนะครับ ก็คลิกเลยมาเพลินไปหน่อยนะครับ โอเคครับ ก็ใช้เวลาไปนะครับ นะครับ1 ชั่วโมง16 นาทีก็44 นาทีนะครับ44 นาทีผมตีเป็นชั่วโมงหนึ่งแล้วกันนะครับ ชั่วโมงหนึ่งก็รับ5 ยูโรนะครับ5 ยูโรเนี่ยยูโรละ37นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าตอนนี้ยูโรเท่าไหร่แล้วนะครับนะผมจะใช้เว็บนี้ในการแปลงนะครับ1 ยูโรนะครับ โอเคครับยังอยู่ที่38อยู่นะครับ5 ยูโรนะครับวันละ189 บาทนะครับ1 ชั่วโมงนะครับ มันก็ไม่ถึงนะมัน40 นาทีนะครับสำหรับเครื่องช้าแล้วกันนะครับ1 ชั่วโมงแล้วกันนะครับไปเลยนะครับ เมื่อกี้ผมคลิกก็ เจอวิดีโอที่มันขึ้นนะครับก็ลืมมาให้เพื่อนๆดูนะครับ มันจะขึ้นแบบว่าตรงนี้นะครับ จะเป็นกรอบสี่เหลี่ยมสีขาวนะครับ ให้ติ๊กตรงกลางว่า I'm not robot นะพอติ๊กไปเนี่ยมันจะมีปุ่ม ดันเข้ามาด้านล่างนะครับ ตรงนี้นะครับ หรือว่าบางทีเนี่ยคลิกไปแล้วเขาจะมีรูปภาพให้เลือกนะครับ เราก็เลือกรูปภาพที่เขา บอกนะครับ เช่นให้เลือกStone Front ประมาณนี้ก็เลือกไปนะครับ ไม่ยากนะครับ หรือว่าจะปิดเปลี่ยนข่าวใหม่ก็ได้ หรือว่าบางทีกดไปเนี่ย แล้วมันเป็นข่าวแบบนั้นบ่อยมากเลยเนี่ย ลองไปสักอันหนึ่งนะครับ ติ๊กไปสักข่าวหนึ่งแล้วก็เลือกรูป บางอันก็ไม่ต้องเลือกนะครับ กดปิดนะครับ พอไปอันใหม่ก็น่าจะไม่มีแล้วนะครับ เดี๋ยวลองดูก่อนเจอไหมครับ เดี๋ยวก็ใช้เวลา1 ชั่วโมงแล้วกันนะครับ ตีไปว่า1 ชั่วโมงเลยนะครับ1 ชั่วโมงก็189 บาทนะครับ ผมก็จะกดต่อไปเรื่อยๆเลยกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ดีกว่านะครับ ก็จะไม่กดแล้วนะ โอเคนะครับ แต่ผมเดี๋ยวจะกลับไปกดนะครับ โชคดีมากนะครับที่รีตอนนี้นะครับ เหมือนว่าวันนี้นะครับได้เกือบ10ยูโรเลยนะครับ ไม่ถึง10ยูโรเพราะว่าเขารีตอนนี้ผมยังเหลือคลิกอยู่ประมาณ100กว่าๆ100ต้นๆเนี่ยไม่จำไม่ได้ว่า100เท่าไหร่เนี่ยไม่ได้ดูนะฮะ ครับก็คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับสำหรับเพื่อนๆเนี่ยมีคำถามสามารถคอมเมนต์ได้ใต้คลิปเลยนะครับ หรือว่า นับได้เท่าไหร่แล้วอย่าลืมมาคอมเมนต์กันนะครับ หรือว่าจะไปคอมเมนต์ที่แฟนเพจ อินดี้ ชาแนล ก็ได้นะครับ ผมจะรีบไปตอบให้เร็วที่สุดนะครับ บางคอมเมนต์ก็อาจจะมีตกหล่นไปบ้างนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ นะก็ไม่มีอะไรมากครับสำหรับนี้ครับ ได้แล้วมาถอนเงินพร้อมๆกันเนี่ย โอเคครับผมฮะก็เพื่อนคนไหนรับชมมาตั้งแต่นาทีแรกแล้วก็ขอบคุณด้วยนะครับที่รับชมมาคลิปนี้ก็นานหน่อยนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์นะครับกด Subscribe นะครับคลิปนี้นะครับ อินดี้ ชาแนล นะครับรวมถึงแฟนเพจของ อินดี้ ชาแนล ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ โอเคครับผมสวัสดีครับ